สวัสดีค่ะ นักเรียนมาพบกับครูกล้วยกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันนะคะ นางสาวมณีรัตน์นุสระนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับเรื่องนะคะ แบบรูปและความสัมพันธ์หรืออนุภาพภาพต่อเนื่องนั่นเองนะคะ เอ๊ะ นักเรียนรู้จักแบบรูปและความสัมพันธ์กันหรือไม่นะ ถ้าไม่รู้จักเราไปดูความหมายกันเลยค่ะ แบบรูปและความสัมพันธ์ อนุกรมภาพภาพต่อเนื่อง แบบรูปและความสัมพันธ์ แบบรูปหรือที่บางครั้งเรียกว่าอนุกรม คือชุดตัวเลขหรือรูปภาพที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่ง ในลักษณะของจำนวนรูปร่าง สี หรือขนาดตามกฎเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งเมื่อทราบกฎเกณฑ์หรือความสัมพันธ์ที่กำหนดในแต่ละแบบรูปนั้น เราก็จะสามารถบอกคาดเดาหรือคาดการณ์ได้ว่าสิ่งต่างๆนั้น รูปเรขาคณิตรูปอื่นๆ หรือจำนวนที่หายไปคืออะไรค่ะ นั่นเองนะคะนักเรียน เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวอย่างค่ะ จงทำเครื่องหมายกากบาทคำตอบที่เติมลงในช่องว่าง แล้วทำให้เป็น แล้วทำให้เป็นลำดับที่ถูกต้องค่ะ เอ๊ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า รูปวงกลม แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นรูปวงกลม แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั้น รูปในถัดไปคือรูปอะไรนะ นักเรียนคนใดสังเกตเห็นกันบ้างคะ ใช่ค่ะ คำตอบคือวงกลมนั่นเองค่ะต่อไปค่ะ เราจะลองทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง จับเวลาเฉลยค่ะ ไหน นักเรียนลองสังเกตกันไหมคะ ว่าคำตอบที่ได้ก็ก็จะมีสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วก็ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยม รูปถัดไปก็คือรูปอะไรคะ ใช่ค่ะ รูปสามเหลี่ยมนั่นเอง คำตอบคือกอไก่นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปคำถามข้อที่สองค่ะ จับเวลา เฉลย นักเรียนมาสังเกตกันค่ะ มีรูปดาวนะคะ แล้วก็มีรูปหัวใจ แล้วก็รูปหัวใจ แล้วก็รูปดาว เอ๊ะ แล้วภาพถัดไปหรือภาพที่หายไปนั้น จะคือรูปอะไรคะนักเรียน รูปที่หายไปนั่นก็คือรูปหัวใจนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่สาม จับเวลาค่ะ เฉลย นักเรียนคนใดสังเกตไหมคะ เห็นไหมคะว่าภาพที่หายไปนั้นคือข้อใด อ่า คำตอบที่ได้นั้นก็คือกอไก่นั่นเองค่ะ ต่อไป คำถามข้อที่สี่ค่ะ จับเวลา เฉลย นักเรียนคนใดสังเกตเห็นไหมคะว่าภาพที่หายไปนั้นคือข้อใด คือกอไก่หรือขอไข่ อ่า ภาพที่หายไปคือกอไก่นั่นเองค่ะ
Wow.
ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า จับเวลาค่ะ